สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูดวงของทักษิณชินวัตรนะครับ แบบเนื้อเนื้อ ก็ เข้ามาที่อันนี้ใช้แอป Universe นะครับ ก็ค้างอยู่ที่หน้าแต่งจาน เข้ามาที่แต่งจานนะครับ ถ้าเกิดค้างอยู่ตรงนี้ ก็แปลว่าเราลืม เอาตรงนี้ออกครับ มาที่หน้า2นะครับ ผมจะพูดช้าๆนะครับ ให้ช้าลง แล้วก็เอารายงานสมการจรโค้ง 6 เดือน ตรงนี้ออกนะครับ ก็จะได้ดวงออกมา กดไปที่เมนูอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไปที่ดวงกำเนิดนะครับ ทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2492 นะครับ ดูจากข้อมูลจาก Facebook ของทนายวันชัยสอนสิริ บอกว่าเกิดก่อนเที่ยงตรงนะครับ ก็ ให้สัก 11:50 น.ก็แล้วกันนะ ก่อนเที่ยงตรง 11:50 นะครับ เข้าใจว่าก็เกิดที่เชียงใหม่ เป็นคนเชียงใหม่เจ้านะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยากจะเซฟดวงไว้ เรามาที่ดวงกำเนิด มาที่ชื่อดวงนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ทักษิณ ชิน วัตรเนี่ยนะ ยืนยันนะเป็นผู้ชาย บันทึกดวงครับ ให้เราเลือกว่าจะบันทึกไว้ที่เซิร์ฟเวอร์หรือในเครื่องตัวเองนะครับ เอาง่ายๆ เอาไว้ในเครื่องก็อันแรกเลยครับ แล้วก็เลือกสล็อตที่ว่างนะครับ เช่น 21 ดวงกำเนิดนี่ลืมแล้วว่าใครนะ 22 สุชื่อโอม เอา 21 แล้วกันนะ ทับ แล้วก็กดบันทึก ยืนยันการบันทึกเรียบร้อยฮะ เราก็ได้ดวงนี้ไว้ใช้ คราวนี้เราจะมาที่ดวงจรนะครับ ปุ่มที่2 แถวที่2เนี่ยนะครับ ถัดจากปุ่มแรกดวงกำเนิด เอามาเป็นวันนี้ เพราะวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 มิถุนายน 2568 เป็นวันที่ศาลนัดไต่สวน นะครับ คดีที่มีปัญหาเรื่องการ อยู่ในชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะครับ เราก็จะมาที่เวลา แล้วก็กดปุ่มขณะนี้เลยครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ เรียบร้อยครับ ได้ดวงของทักษิณทั้งกำเนิดและจรมาแล้ว ตอนนี้มาที่แผนภาพตรวจสอบนิดนึง เราจะใช้จาน 22 องศาครึ่งตรงนี้นะครับ จานหมุน แล้วก็จะใช้วงดวงเป็น R V1 V2 T ตรงนี้นะครับ เพื่อให้แน่ใจ แล้วก็กด เมนูครับ ตอนนี้ ดวงก็จะเป็นแบบนี้ก็มันมีข้อมูลขึ้นพอสมควรแล้วครับแต่ว่าจะยังไม่สอนในหน้านี้นะครับให้ สับสนก่อนจะสอนวิธีแบบลัดๆนะครับก็มาที่แต่งจานนะครับ มาที่หน้า2นะครับแล้วก็รายงานสมการจรโค้ง6เดือนเท่ากับ ส่วนขยายนะครับ ตอนนี้จะมีข้อมูลแถวแรกมา ส่วนหัวเขียนว่า 6/2025 นะครับเป็นรายงานที่เรียกว่าพระเคราะห์สนธิที่แสดงผลหรือว่าภาษาอังกฤษคือ effective formula นะครับ ก็มีข้อมูล1แถวเราจะทำได้ทั้งหมด6แถวหรือ6เดือนเราออกมาแล้วมาเข้าที่ดวงจรครับ วันนี้วันที่13เดือน6เราจะย้อนหลังไปสัก2เดือนนะครับเดือน5เดือน4นะครับแล้วเราก็จะขยับข้างหน้าอีกนะครับบวก5 6คือปัจจุบันแล้วก็เราจะเอาเดือน7เดือน8เดือน9โอ้ ก็จะกลายเป็น6ดวงนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราจะแปลผลเองเราก็อ่านไปตามดาวที่ขึ้นมานะครับถ้ามันตัวเล็กไปนิดนึงก็จะแคปหน้าจอนะครับเอาปุ่มบันทึกเสียงบันทึกออกก่อน แคปหน้าจอ แล้วก็ หาแอปที่เปิดภาพนะครับ แล้วก็ซูมขึ้นมาครับ ผมจะเอียงหน้าจอไม่เอียงแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันเพี้ยนนะครับซูมเอานะครับนะโอเค เราก็จะได้ดวงออกมาในเดือน ให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะครับเดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9ก็อ่านไปตามข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่าชีวิตเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง